อยู่แล้ว
ราม
พร้อมแล้วครับ
แพมอยู่ด้านไหนเฮีย
ฮะมึงหมายถึงใคร
ขอโทษพี่หมายถึงไอเคดูเจพี่
อ๋อธนามันแพ้ไม่อยู่แล้ว
พี่ผมแต่ผมให้พี่ก่อน2ตัวนะพี่โอเคปะ
เฮ้ยอะไรนะ
ผมให้พี่ก่อน
แล้วแต่ครับ
เหี้ยมันบอท
พี่ไม่ได้เอาจริงอยู่แล้วไง
อ๋อ
โอ้ยบอทบอทบอทอ๋อบอทหมดเลยเอ้ยเหี้ย
มาดิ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 ขอตึงเลยละกันขอตึงเลยละกัน ขอตึงเลยละกัน
บอทได้อะไรดิ
บอทนัวเนี้ยนาย
เขาบอกว่าถ้า1-1ชนะให้500 บาท
ถ้ากู1-1นะพวกอ่ะต้องมายอมซิโลลาบให้กูเป็นราชา free fire ยืนหนึ่งยืนตึงแต่จริงๆแล้วตอนนี้เขาก็บอกว่าผมเป็นราชาอยู่แล้วนี่หว่า
โอเคพี่
ลาดอย่างเดียว
โอเคพี่
มาดิ แป้งเจ็บหนักก็ได้เฮียนั่นเกือบตาย
ไหนวะไหนวะดู
เฮ้ย
เดียวเม็ดเดียวอะไรอ่ะงง
ก็ไม่ได้ตีหน่อยน้อง
เม็ดเดียวอ่ะงง
ก็ได้ตีนิดหน่อยน้อง
อ๋อที่ผมบอกไงคนดูว่าผมจะตายให้มันหนึ่งตัวก่อนตัวแรกตัวเดียวนะเป็นการเริ่ม คือทำให้มันจิตใจมันไม่ไหวสั่นเพราะตอนเนี้ยมันหนาวมันหนาวสั่นเลยอะตอนเนี้ยดูจากทรงแล้วอะแต่ว่าผมไม่มันชิวไงกูชิวไงกูเลยให้มันตัวเดียวอะให้มันแบบ
เดี๋ยวฟัน
ออกนะแล้วเอ้ยมันออกปากกูเอาไปเฉาะปากมึงอะปากดีพูดไม่หยุดเลยนรกมากูเอาจริงละ
พี่ฟุก
อะไร
มีบัตรอีกใบป่ะพี่
ไม่มีหายห่าขอไอโก้เลย
ก็ทางกันนะ
ยิงไก่แล้วกันนะกี่ศูนย์
มึงหมายถึงใครมึงหมายถึงใคร
สวยมาก
ดูดิมันตายวะอย่างเดียวเลยด้วยมันไม่ยิงกูเลยคืออะไรวะ
เขาเรียกสเต็ปนักแข่งน้อง
มาดิ
ดู
เลยเต็มหนักแล้วไอ้เอ็นกับตายมาดิเอาหัว450 damage ไม่น็อก
ไหนวะ
ตายวอกระโดดมาปัดซ้ายปัดขวาเจอแล้วเลือดแรกหนองตายวอกระโดดปัดซ้ายมาเจอหนึ่ง
ปาดหนอง
12 องศาเต็มเตี้ยฟาเรนไฮต์มาตายวอดูดิมันตายวอหนีกูคนดูมึงดูมันสู้กูได้ไหมไอ้เฮียเนี่ย
เป็นเรื่องพี่เขาเรียกว่า reset fight
ว้าว
เอ้ยโอ้โอ้สตีนเล่นเหรอน้องโอ้
เล่นอย่างโง่ไอ้เหี้ยนี่เล่นอย่างโง่ถ้ากูเอาจริงก็ตายห่าไปละกู โอ้ดูแม่ตัวกูอย่างเดียวเลยอ่ะเฮ้ย ญาติตัวเพื่ออะไรอ่ะ ไอ้
ยิงไก่พี่เขาเรียกว่ายิงไก่พี่
ใช่ใช่ใช่ยิงไก่ตัวไป
ไก่มา
มีกูตายยังเออปากหมาจริงว่ะ
อันนี้โกดิ ตัวลำหน่อยพี่ฮัลโหล
ว้าวอยู่มึงแยกปากดิ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแบบ
แป้ง
หัวลูกิ
แป้ง
ไม่สมราคาเลยวะ
อะไรวะฮะ มาดิ มาเด็
เขาบอกว่า1-1ชนะให้1,000เพชร
เอ้า โก้
อะไรพี่
โอเคโอเคเมื่อกี้ไอ้นี่
ไม่พี่เดี๋ยวมันไม่สูสีไง
อ๋อโอเคเกาขาอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเค แน่
เย็ดกันออกกันออก
พี่สอนรามโอ้ ดึง ดึงไม่หยุด
พี่โลโบโคตรเท่น้องดม
กูบอกมึงไปแล้วเขาดู มันไม่มีปัญญาสู้กูได้หรอกครับถ้ากูเอาจริงอ่ะเนี่ย กูบอกแล้วกูให้มันนำเกมแรกไอ้เหี้ยเนี่ยมันน่าจะไหวสั่นอ่ะดูตอนเนี้ยมันน่าจะสั่นอ่ะถ้ามันเปิดกล้องเปิดมือมันอ่ะมึงลองตัดเก็บที่มือมันอ่ะมือมันจะกระตุก เป็นโคตรโง่ไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรหรอกครับ ดิ เออแป๊บนึงไอ้ขนมมึงจะมาบังหาแม่มึงเหรอ เดี๋ยวนะเกือบน็อกกันน่ะไอ้นั่นน่ะ
อะไรเลือด200เท่าหนึ่ง
ตอนนี้แรกเลยแรกหน่อแรกเลยแรก
ดูดิโหสเปซเลยพี่สอนรามยิงเรียกโหสเปซเลยดูดิไม่ตายเฉย
หัวเข้าวะดิ
หัวเข้าแม่มึงอะมาดิมึงออกมา ว้าเขาหัว330 damage
หัวเนี่ย
กูแตกไอ้มันอัดตัวกู เฮ้ย
พี่ไปไหน
ว้าเออแรกเลยแรกหน่อไอ้ปัดซ้ายปัดขวาว่ะ
ตึงจัดตึงจัด
เฮ้ยพี่ก็เป็นพี่ก็เป็นพี่ก็เป็น
ต้องรอกูโดนปาดมาตัวหนึ่งเฮ้ยแม่งออกกูแตกเลยดิเฮ้ยมึงกล้าด่าแม่งนักหนาวกอกเนี่ยตัดกอกกูไม่รู้แล้วมั้ง โอ้ ไม่เกรงใจกอกกูเลย
ปากหนองปากหนอง พี่ตอนเราเป็นไรครับนั่น ตึงจริงตึงจริงตึงจริงโอ้
เว้ยตกจะตายไอ้เหี้ยมึงเก่งมากมั้งนะ สัส กูเริ่มฉุนแล้วดู เว้ยเหี้ย
โอ้ยฉุนจัดฉุนจัด โอ้พี่ลืมต่อยกล้องแล้ว ฉุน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 
คนขายผักเขาเล่นเกมเป็นด้วยเหรอครับอุ้ย
อุ้ย
ตึงยังนะพี่สอนราม ไปทัวร์ ขาครับ
ดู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 ตรงคอ เล่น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 ลูกคอ เขาจริงว่ะโก้เขาน่าจะเอาจริงว่ะ
โอ้โหเอาจริงนะ
โก้มันเอาจริงนะ
โอเคโอเค
เอาจริงแต่มันดี
โคตรตึง
เป็นนั่นเป็น
หัวไม่แตก
สุนีตายพ่อมึงอะคนดูมึงเคยตายไหมล่ะ
โอ้หัวไม่แตกอ่ะ พี่โปว่าพี่ศรราม
ตาเหลือกใส่ตรงข้างๆนะครับ ใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง
ดูคอจริงว่ะเงียบว่ะขึมจัดอ่ะ จริงว่ะ
เอ็กแน่เอ็กแน่
อุ้ย
พอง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 
เสียงใครเฟิร์สบัตรวะนั่น
ออ่างงองู
อุ้ยพี่ศรรามเอาไหว้โก้อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเวอร์ช็อตนี้
เฮ้ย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 จุบเฮ้ยจุบปากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคตรตึงพี่โคตรตึง
เฮ้ยเฮ้ยเป็นนะโอ้ ดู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 ปากมุบมิบมุบมิบดูดูดู
ต้องตีอยู่หรือเปล่า
โอ้ดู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  ปากมุบมิบมุบมิบดู
เอ้า
โคตรตึงอ่ะพี่ศรราม
บอกแล้วอย่า
เอาแตกแล้ว
ร้อยร้อยเร็วทำไมไม่ขึ้น
เอาแตกแล้วเหรอหัวแตกนะเม็ดเดียวนะกระบาลแยกนะ
เมื่อกี้หาขี้เหรอพี่ศรราม
กระบาลแยกนะ
อยู่ก็ตายคืออะไรพี่โฟป่ะน่ะ
มึงไม่ต้องเยอะครับกูเอาจริงนะกูบอกแค่นี้ละ
กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์จาก5%อ่ะพี่
7%ครับ
อ่ะเพิ่มมา2เองเหรออุ้ยอุ้ยเอ้าแตกเหรอเอ้าไม่เดียวนะกระบาลเอ้ากระบาลแยกนะ กระบาลแยกนะ
เสียอะไรเมื่อกี้พี่เสียอะไรเมื่อกี้เหรอ
ไม่เดียวนะไม่เดียวนะ
อุ้ยอุ้ยอ้าว
แอมแม่มึงอะมึงก็ตามดิเฮ้ย
ตายสุนีตายสุนีตาย
มึงเคยตายไหมล่ะตัวนี้ตายพ่อตายแม่มึงอะมึงก็จะตายโหงตายห่าได้เด็กนรก สัตว์ มึงเคยตายไหมล่ะ กูเอาต้อมจิ้มตาแม่งหรอก
กูไม่ได้เล่นแล้วเกม
มึงเงียบก่อนดิกูเอาจริงละกูจะแพ้ไม่ได้
ไม่พี่ได้เพย์อยู่เดี๋ยวพี่ไม่ต้องห่วง
มึงหมายใครวะ
ผมพี่ผม
ถ้าพี่แพ้พี่จะกินอาหารแมวโชว์ใช่ป่ะพี่ไอ้อาหาร
นะครับสู้ครับพี่
มาดิ
ข้างๆนะครับ ใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง
เลยไม่ได้กูอย่างเดียวมันไม่กล้า
เราก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ
มึงออกมาดิมึงออกมามึงออกมา มึงจะหลบหลังไอ้วะหาแม่มึงนั่งหนาวหรือไงวะมามึงมา
พันยาพี่ตัวจะพังพี่
กรุณาอย่าตาเหลือกใส่ตรงข้างๆนะครับ ใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง
เออเอาดิ อีกทีหนึ่งพี่ถอดเกาะพี่ถอดเกาะ
ยาวไปยาวไป
<laughs>
เอ้าเคตูเจ
ดีละ
ตายแล้วหมอ ไม่เดียวเองนะเขาหัวกระบาลแย่
หินนะครับน้อง
อ้ำก็ไม่อยากพูดเยอะดีกว่า เด็กๆก็บอกแล้วไงว่าศรรามยังไม่ได้เอาจริงเลยครับ 7% นะ ของจริงจัดเลยว่ะยากกูของจริงจัดเลยว่ะแม่เขาหัวกระบาลโลกกระบาลร้องกูใช้แค่ Desert นะเมื่อกี้มาใช้ลูกซองด้วยมั่งไอ้เหี้ย
อย่างพี่ผมจะ Desert พี่
อ้าวมึงจะตะโกนหาแม่มึงเหรอ
ขอโทษพี่
ศรรามหน้าหิน
มึงออกมาดิแล้วมึงไม่ออกมาล่ะโอ้เล่นเหลี่ยม มาดิ มาดิมาดิมาดิ
กรุณาอย่าตามไปตรงข้างๆนะครับ ใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง
มาดิเต็มหน้าเขาหัวไม่น็อกเอ้ยเอ้ยโคตรเกม ไปวอลมามึงออกมาขอตึงๆ อ้าวหนีไปไหนจะน้องเหรอ
สุนีตายสุนีตายสุนีตาย
เฮ้ยตัวนี้ตายแม่มึงคนดูมึงต้องให้กำลังใจโอ้ย ตัวนี้ตายพ่อมึง เจ็บหนักตัว มึงรู้ไหมไม่ได้ไอ้ย่าเล่นมาริโอแล้วเปล่าวะวิ่งกระโดดวิ่งกระโดด
ผมพี่พันยาเดี๋ยวพี่
ให้โอกาสเอง ดูเอากูพันยานอกบอกด้วยอุ้ย ดึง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  มาดิ
สุนีตาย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 
เฮ้ยกอดตัวจะพังแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้ย แม่กอดเขาจะกอดกูแม่กอดเขาจะกอดกูอย่างเดียวเลย เกตูเจเอาจริงหน่อยดิเฮ้ยมึงเอาจริงหน่อยดิ
อันนี้5%พี่อันนี้5%พี่
ใช่ใช่
อีสุนีลูกกระหรี่ช้างเย็ดอี
เฮ้ยลูกกะหรี่ช้างเย็ดแม่มึงเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห พูดไปยิงไปดูดิ
ขนาดไม่ได้แบบไม่ได้คิดว่าเอาจริงด้วยนะ คือถ้าผมเอาจริงกันเด็กๆน้องหนูๆก็จะน่าจะรู้กันดีอ่ะ
เฮ้ยศรรามไม่งงหนึ่งว่ะเย้
โอ้มันยิงโอ้ พี่ศรรามยิงเวอร์เกินแต่ละช็อต
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
นี่เลย
เยอะ
ศรรามแม่งเวอร์เกินว่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับพอดี จริงไง
ไอ้เอ้ยเดี๋ยวนี้พี่ศรรามรู้จักการเรียนรู้การพัฒนาว่ะ
บอกแล้วว่าเขานวดน้ำมันมวยมา
นวดน้ำมันมวยแม่มึงอ่ะกูกินน้ำมันพายครับ
กอกปากสุนีอ่ะ
กอกปากตัวนี้พ่อมึงเคยโดนลูกกระสุนกอกปากไหมล่ะ มาโคตรตึงไงสอนรามไม่เห็นตึงอ่ะตายวอ เฮ้ยเว้ยแม่งเด้อ
เอาตายแล้วรามแตกไม่ออก
ตายแล้วเหรอ
เอาเม็ดเดียวนะกระบาลแยก
ยิงกูได้แอคใหญ่ไอ้เหี้ยยิงกูได้แอคใหญ่เลยมึงดูมันดิเฮ้ยแอคไก่แอคไม่หยุดด้วย
สี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เก่งมากมั่งในนรกเนี่ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
กระบาลแยก
สี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมาย
กูไม่แพ้อยู่แล้วครับแพ้แม่มึงอ่ะแม่มึงอาจจะแพ้ กูไม่แพ้ครับไม่มีวันแพ้ด้วย
รักนะคะแม่สุนี
โอ้โหโอ้โห
มึงมา
ไม่เจ็บ
จริง
คนคอมเมนต์พี่ผมอ่านคอมเมนต์
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
สู้สู้
สุนีโดนนิโกลงแขก
แม่มึงอะโดนนิโกลุมแขกแม่มึงทำไมไม่รู้ตัวไงวะฮะ
โอ้น้องมันคอมเมนต์
คอมเมนต์พี่คอมเมนต์ก็
คอมเมนต์ของพี่
คอมเมนต์แรงคอมเมนต์แรงจังอ่ะน้องนั่นอ่ะโอ้
โทษทีครับคนดูกูมันไม่มีใครพิมพ์อย่างนั้นครับ คนพิมพ์ชมพูอย่างเดียว ตัวอะไรกูยิงเขาหัว
สอนรามหล่อที่สุด
สอนรามตัวถ้าลูกหมาถามหาลูกปืน
เอากูอยากโดนลูกปืนอ่ะมึงก็มาดิ ปัดกูอยากมีอ่ะ บอกมา
ปากทำไมกูนึกว่าสุนีร้องตอนโดนนิกรุมเย็ด
กูนี่โดนร้องตอนโดนในกลุ่มเลสแม่มึง
ดูดิ
อุ้ย
ใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง
ไอโก้
พี่
ไอโก้
อุ้ยพี่สอนรามไม่เวอร์เกิน
ปากอ่ะ จูบอ่ะ
พี่สอนรามไม่เวอร์
โคตรเวอร์อ่ะ
แม่งโอ้
สุนีขายขวดสุนีขายขวดสุนี
รู้แล้วทำไมโนหนึ่งของจริงของจริงของจริง
สุนีขายขวดสุนีขายขวดสุนีขาย
ของจริงเลยอ่ะ
เยอะ นี่เราเจอพระเจ้าโอ้เปิดพระเจ้าก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับไม่ขนาดนั้นหรอกครับเดี๋ยวจบจากไฟนี้เดี๋ยวจะไปแข่งแล้วครับเดี๋ยว
โอ้โห
อีกแป๊บนึงครับ
โอ้โห
ขอเล่นกับเด็กก่อนครับเด็กน้อย
พี่สอนรามยิงผู้ก่อตั้งพีเอสขนาดนี้เหรอพี่สอนราม
โอ้โหธรรมดาครับ
ผมรู้แล้วทำไมเขาให้เป็นพี่ให้แบบว่าเป็นโนหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ผมรู้
ผมไม่รู้ครับเด็กๆเขาพิมพ์กันเองนะผมไม่ได้บอกเลยเป็นโนหนึ่งอะไรขึ้นมาเลย
นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะ
ของจริงป่ะพี่
ธรรมดาผม
กรุณาอย่าตาเหลือกใส่ตรงข้างๆนะครับ ใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง
แล้วพี่เขาเล่นอยู่ปืนเดียวด้วยนะ
หอคือฝั่งตรงข้ามจะเล่นลูกซองหรือจะเล่นปืนอะไรก็ได้นะครับไม่ได้ว่า
โอ้โหไม่เกียรติคู่ต่อสู้ด้วยโอ้โห
ผมเล่นปืนพกแค่ปืนเดียวก็ชนะแล้ว
ครับผม
อุ้ย
อุ้ย
สุนีตาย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 
โอ้ชิบหายละ
แต่เรามีแบตล้างตาแล้วอ่ะ พี่ศรรามก็จริงว่ะ
เฮ้ยศรรามแม่งเวอร์เกิน
เฮ้ย เฮ้ยพี่ศรราม
พี่ชนะเกมเนี่ยพี่ศรรามเวอร์เกิน
โอ้ยพี่ศรรามโนหนึ่งว่ะเฮีย
ธรรมดาครับธรรมดาครับ
ขนาดแสนนี้ยังแบบนี่เลยอ่ะ
แต่นี่
นั่งลงครับนั่งลงครับนั่งลงครับไม่เป็นไรนั่งลงครับ
มึงเป็นใครมาสั่งกู
ผมไม่กล้าแล้ว
ครับ
คือพี่อย่างเงี้ยผมไม่กล้าแล้ว
อ๋อธรรมดาครับพอดีตึงไงครับผมแบบอย่างนี้แหละครับ
เย็ด
ผมไม่กล้าแล้วว่า
เย็ด
อ๋อ
ต้องมีแมตช์ล้างตาแล้วอ่ะดูจากทรงละ
โอ้โห
คือล้างจะล้างสักกี่รอบก็ได้ครับพอดียืนหนึ่งอยู่แล้ว
เวอร์จริงว่ะแต่ตอนยิงกูยิงไม่ได้เลย
อุ้ยเกี่ยวพูดไปเกิน
อ๋อ
กินน้ำไอ้เก็บเขาหน่อยพี่เก็บเขาหน่อย stream อยู่พี่ชาย
กระหรี่หน้าฮีต่อยกล้องคืออา
ต่อยกล้องแม่มึงดูกูจะต่อยปากมึงอะเงียบปาก
โอ้ โห
ใส่ตรงข้างๆนะครับ ใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง
ไปยักจูมาโก้ยหาเล่น
สุนีตาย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 สุนี
เฮ้ยตัวนี้ตายแม่มึงอย่างเงี้ยปากดิคนดูไอ้เหี้ยไม่หยุดเลย นี่ขนาดโดนลุมรอบทิศรอบทางนะครับเสียงไม่มีได้ยินเสียงไม่มีโฟกัสเลยผมไม่ได้โฟกัสใครเลย
อุ้ยชิบะ
เฮ้ยเอาดิ
ไอ้กูเกิน ไอ้กูไม่เชื่อ
พอดี